เสียงเครื่องรถยนต์กระบะคู่ใจของผม ดับลงที่หน้าบ้านหลังใหญ่ สีครีม ที่มองดูแล้วดูอบอุ่นตามาก ที่บ้านหลังใหญ่แห่งนี้มีสวนหย่อมที่สวย เรียงรายเต็มไปหมดเลยครับ ผมมีชื่อว่าเอก เป็นช่างแอร์ อิสระ ตอนนี้ผมอยู่ในวัยสามสิบกว่าๆแล้วครับ ผมยืนมองดูตัวบ้านด้วยความรู้สึกแปลกใจ บ้านหลังนี้ดูหรูหรากว่าที่ลูกค้าทั่วไป เรียกใช้ให้ผมไปซ่อมแอร์หลายเท่าเลยครับ ผมยกกระเป๋าเครื่องมือขึ้นบ่า เดินผ่านประตูรั้วที่เปิดโดยอัตโนมัติอย่างช้าๆ จนกระทั่งได้ยินเสียงใสๆ ดังขึ้นมาจากระเบียงบ้านด้านบนครับ คุณช่างมาซ่อมแอร์ใช่ไหมคะ ขึ้นมาทางด้านนี้เลยค่ะ อยู่ชั้นสองนะคะ ผมเงยหน้ามองตามเสียงใส ก็เห็นหญิงสาวในชุดอยู่บ้าน ผ้าบางสีขาวสะอาด เธออายุราวๆสามสิบต้นๆนี่แหละครับ ผิวขาวนวลจนสะท้อนแสงแดด ผมยาวสลวยถูกรวบหลวมๆ ดวงตาคู่นั้นดูอ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยความที่มั่นใจมากเลยครับ เธอคือ คุณนายวลิสา ตามชื่อที่ลูกค้าบันทึกไว้ในแอป ครับ ผมเอกนะครับ มาซ่อมแอร์ตามที่แจ้งไว้นะครับ ค่ะ แอร์ในห้องนั่งเล่นไม่เย็นเลย ทั้งที่เพิ่งล้างใหม่ ไปไม่นานนี้เอง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ช่วยมาดูให้หน่อยค่ะ เธอยิ้มให้กับผมเบาๆ แล้วพาเดินเข้ามาในบ้าน กลิ่นหอมอ่อนๆ จากน้ำหอมของเธอลอยแตะจมูกผม ทำเอาผมต้องกลั้นหายใจแวบหนึ่งครับ ห้องนั่งเล่นกว้างขวาง แอร์ติดผนังอยู่เหนือโซฟาสีเทา ผมเปิดฝาครอบ ตรวจดูระบบ ก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบเครื่องมือวัดแรงดันที่เตรียมไว้ ขณะที่ทำงาน ผมรู้สึกถึงสายตาของคุณนายสาว ที่กำลังมองผมอยู่ไม่ไกลนัก ทำงานคนเดียวเหรอคะ ไม่กลัวเหนื่อยเหรอ ชินแล้วครับ ผมรับงานอิสระ เลยต้องทำทุกอย่างเองนะครับ เก่งจังเลยนะคะ แล้วเธอก็ยิ้มอ่อนๆให้กับผมครับ ผมแกล้งหัวเราะแก้เก้อ ทั้งที่ในใจผมเต้นแรงกว่าตอนขันน็อตแอร์เสียอีกครับ ไม่นานนัก ผมก็พบว่าท่อแอร์รั่วเล็กน้อย ต้องเปลี่ยนจุดเชื่อมใหม่ครับ คงใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันอยู่คนเดียวทั้งวันอยู่แล้ว เดี๋ยวฉันจะชงกาแฟให้ดื่มนะคะ คุณเอก คำพูดนั้นทำให้ผมเผลอมองใบหน้าสวยๆของเธออีกครั้งครับ หลังบ้านใหญ่ที่เงียบเหงา กับหญิงสาวที่มีรอยยิ้มละมุนแบบนี้ มันทำให้ผมรู้สึกแปลกยังบอกไม่ถูกเลยครับ ในช่วงขณะที่ผมทำงาน หญิงสาวก็ได้ชงกาแฟให้กับผม อยู่ทางด้านหลัง กลิ่นกาแฟหอมกลุ่นลอยมาแตะจมูกผมพร้อมกับเสียงเครื่องชงเบาๆ จากมุมครัว ผมยังนั่งเชื่อมท่อแอร์อยู่ครับ พลางเงยหน้ามองดูคุณนายวาลิสา ที่เดินเข้ามาช้าๆ พร้อมกับถ้วยกาแฟสองใบ ร้อนนะคะ แต่หอมมากเลย ลองดื่มดูสิคะคุณเอก ผมวางเครื่องมือและรับถ้วยจากมือของเธอ ปลายนิ้วเราสัมผัสกันเพียงเสี้ยววินาทีครับ แต่หัวใจกลับเต้นแรง ขอบคุณครับ คุณนายชงเองเหรอครับ ค่ะ ฉันอยู่คนเดียวก็เลยทำอะไรพวกนี้เองทั้งหมดนะคะ เสียงเธอแผ่วลงตอนพูดคำว่าอยู่คนเดียว ผมเหลือบมองแหวนเงินที่นิ้วมือของเธอ มันว่างเปล่า ไม่มีแหวนแต่งงาน ไม่มีร่องรอยของใคร สักคนเดียวครับ บ้านใหญ่ขนาดนี้ คุณอยู่คนเดียวคงเหงาแย่เลยนะครับ บางวันก็ชินแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่เขาไป เอ่อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คำพูดนั้นทำให้ผมเงียบ และไม่กล้าถามต่อ แต่สายตาที่เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง มันมีบางอย่างซ่อนอยู่ในใจเธอครับ เหมือนคนที่ผ่านเรื่องผ่านหนาว หนักหนาสาหัสในชีวิตมาแล้ว และผมก็ได้ตั้งใจทำงานของผมต่อไปอย่างระมัดระวัง ลบความสงสัยในใจผม ที่สงสัยในตัวคุณนายสาว แต่เสียงประแจและเครื่องมือของผมกลบความเงียบไว้ในห้อง อย่างเสียงดัง จนแอร์เริ่มส่งเสียงเย็นออกมาอีกครั้ง ผมหันไปยิ้มให้กับคุณนาย เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากนะคะคุณเอก ถ้าไม่ได้คุณวันนี้ ฉันคงร้อนตายแน่ๆเลย แล้วคุณนายก็ยิ้มให้กับผม แต่แววตายังมีร่องรอยเศร้า ผมไม่รู้ว่าทำไม ตัวเองถึงอยากจะพูดปลอบใจเธอ อยากให้เธอยิ้มให้กับผมมากกว่านี้ ผมเก็บเครื่องมือเสร็จ กำลังจะขอตัวกลับ แต่เสียงคุณนายเรียกไว้ก่อนครับ คุณเอกคะ ถ้าไม่รีบกลับ ฉันว่าจะให้ช่วยดูแอร์ที่ห้องนอนให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ มันไม่ค่อยเย็นเหมือนกันเลยนะคะ ผมพยักหน้าโดยไม่ทันลังเลเลยครับ ทั้งที่ในใจรู้ดีว่าการก้าวเข้าไปในห้องนอนของเธอนั้นอาจทำให้ใจผมนั้นมันหวั่นไหวมากกว่าเดิม และความรู้สึกของผมนั้นมันสั่นไปทั้งตัวแล้วครับ ผมจึงทำตามหน้าที่ความเป็นช่างแอร์ของผม ได้เดินตามคุณนายวาลิสาขึ้นบันไดบ้านไม้ที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำยาทำความสะอาด เสียงส้นเท้าของคุณนายกระทบพื้นเป็นจังหวะเบาๆจนได้ยิน ส่วนตัวผมเองก็ตื่นเต้นตามไปด้วยครับ ประตูห้องนอนเปิดออก ภายในห้องตกแต่งเรียบหรูแต่ดูสงบ ใช้ผ้าม่านสีขาวพลิ้วตามลมที่ลอดเข้ามาเล็กน้อยครับ เตียงนุ่มขนาดใหญ่ปูผ้าปลอกหมอนเรียบร้อยกริบ ทุกอย่างดูสะอาดและเป็นระเบียบ เหมือนเจ้าของห้องใช้ชีวิตอยู่กับความเงียบมานานแล้วครับ ตรงมุมโน้นนั่นล่ะค่ะ แอร์มันเปิดได้แต่ลมไม่ค่อยเย็นเลยนะคะ ผมพยักหน้าแล้วลากบันไดเหล็กไปตั้งใต้เครื่องแอร์ ก่อนที่จะปีนขึ้นไปตรวจดูระบบอีกครั้ง คราวนี้คุณนายยืนอยู่ไม่ไกลนัก ราวกับเฝ้ามองทุกก้าวเดินทุกการเคลื่อนไหวของผมครับ คุณเอกเนี่ยดูขยันจังเลยนะคะ ไม่บ่น และไม่หยุดพักงานเลย ถ้าผมได้เห็นลูกค้ายิ้มหวานแบบคุณนายแบบนี้ ผมจะซ่อมให้ทั้งวันก็ยังไหวเลยครับ คุณนายหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นช่างอบอุ่นมากเลยครับ จนทำให้ห้องที่เคยเงียบเหมือนจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง ผมแอบมองผ่านมุมตา เห็นเธอกำลังมองดูรูปถ่ายใบหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะหัวเตียง เป็นรูปผู้ชายคนหนึ่งยืนคู่กับเธอ ทั้งคู่ดูสนิทกันมากเลยครับ แล้วคุณนายก็เงียบไปอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆ โดยไม่หันมามองผมเลย เขาเป็นอดีตสามีฉันนะคะ จากไปเมื่อสามปีก่อน อุบัติเหตุทางรถยนต์ ผมหยุดมือที่กำลังขันน็อตทันที ใจมันแปลกๆ ไม่รู้จะพูดอะไรดีครับ เออ ขอโทษนะครับ ผมไม่รู้มาก่อน ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ชีวิตคู่ก็แบบนี้แหละค่ะ บางอย่างมันก็พาเราไปเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด เหมือนวันนี้ที่ฉันได้เจอคุณเอกนะคะ คำพูดนั้นทำให้ผมเงยหน้ามองดูเธออีกครั้งครับ ดวงตาที่มีทั้งความเศร้าและความอ่อนโยนปนอยู่ในนั้น มันทำให้ผมรู้สึกอยากอยู่ตรงนี้ อยู่กับเธอไปนานๆมากกว่านี้ครับ หลังจากซ่อมแอร์เสร็จแล้ว ผมลองเปิดแอร์ดูอีกครั้ง ลมเย็นพัดผ่านใบหน้าเธอ ผมเห็นเธอยิ้มออกมาอย่างโล่งใจ ขอบคุณนะคะคุณเอก คุณเก่งมากเลยค่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมดีใจด้วยซ้ำที่ได้ช่วยคุณนาย ให้สบายขึ้นได้นะครับ เรายืนอยู่ด้วยกันในความเย็นของแอร์ในห้องที่เพิ่งซ่อมเสร็จครับ ความเงียบปนความอบอุ่นแผ่ซ่านทั่วห้อง เหมือนอากาศรอบตัว มีแต่ลมหายใจของเราสองคน ในใจของผม เริ่มมีบางอย่างที่อยากซ่อมให้กับคุณนายมากกว่าแอร์แล้วครับ นั่นก็คือหัวใจของคุณนายที่ยังเย็นชา เพราะความสูญเสียของคุณนายนั่นเอง หลังจากผมซ่อมแอร์ในห้องนอนเสร็จแล้ว อากาศในห้องก็เย็นสบาย จนผมอยากนั่งพักนานกว่าทุกครั้งที่เคยทำงานเสร็จ คุณนายวาลิสายังคงยืนพิงโต๊ะเครื่องแป้ง มองออกไปทางหน้าต่าง อย่างเหม่อลอย แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบผิวเธอ จนดูอ่อนโยนราวกับภาพวาด ผมนั่งมองดูเธอแป๊บหนึ่ง และสงสัยในตัวเธอว่า ดูผิวหน้าของเธอ และอายุของเธอ และฐานะของเธอ ก็ช่างดีไปหมดเลยครับ แต่ผมก็เก็บความลับไว้ในใจที่ผมแอบคิดกับเธอ ตั้งแต่แรกเห็นแล้วว่าผมรู้สึกรักเธอ ผมเก็บเครื่องมือเข้ากระเป๋า แต่กลับไม่รีบเดินออกจากห้องอย่างไม่ควรทำ ในใจมีคำถามมากมาย บ้านใหญ่ขนาดนี้ไม่มีคนรับใช้ ไม่มีใครเลย นอกจากเธอคนเดียว มันดูเงียบจนผิดปกติ จนผมอดที่จะถามคุณนายออกไปไม่ได้ครับ คุณนายครับ เออ ผมขอโทษที่ถามนะครับ แต่บ้านหลังนี้ คุณอยู่คนเดียวจริงๆเหรอครับ และคุณนายก็หันมามองดูผม ดวงตาคู่นั้นนิ่งไปชั่วขณะ ก่อนจะยิ้มจางๆ จริงค่ะ ฉันอยู่คนเดียวจริงๆ แต่บางที ฉันก็ไม่ไหว เออ ไม่ใช่ไม่ไหวค่ะ ฉันก็ไม่ได้ เออ อ่ะจริงสิ ฉันหมายความว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังนี้เสมอไปหรอกนะคะ คำพูดนั้นทำให้ผมขมวดคิ้วโดยอัตโนมัติ มันเหมือนคำเฉลยที่ยังไม่เฉลย เหมือนเธอพูดให้ผมสงสัยมากขึ้นไปอีกครับ ผมพลาง ยิ้มให้กับเธอ แล้วพยายามหัวเราะกลบความแปลกใจ ฟังดูเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่เลยนะครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ แต่คุณเอกไม่ต้องกลัวนะคะ ฉันแค่ ยังไม่พร้อมที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ใครฟังก็เท่านั้นเอง เธอพูดเสียงเบาแต่สั่นนิดๆ เหมือนกลั้นบางอย่างไว้ในใจ ผมมองเธอแล้วรู้สึกแปลกๆ เหมือนอยากอยู่ตรงนี้กับเธอไปนานๆมากขึ้น อยากเข้าใจเธอ อยากรู้ว่าเบื้องหลัง รอยยิ้มอ่อนโยนแบบนั้น จะมีอะไรซ่อนอยู่ในใจ งั้นถ้าไม่มีอะไรให้ผมต้องช่วยแล้ว ผมคงต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ หรือแค่คุณนายอยากจะคุยกับผม ผมก็อยู่ใกล้ๆนี่เองแหละครับ เรียกผมได้ทุกเมื่อเลย ตามที่คุณนายสะดวกนะครับ คุณนายเงยหน้ามองผมอีกครั้ง แววตาเธออ่อนลง ขอบคุณอีกครั้งนะคะ คุณเอก ฉันไม่คิดเลยว่าจะยังมีใครพูดแบบนี้กับฉันอีก เอาไว้ฉันพร้อม เดี๋ยวฉันจะเรียกคุณมาคุยด้วยนะคะ ผมพร้อมเสมอครับ เสียงลมจากแอร์ที่เพิ่งซ่อมดังเบาๆ ผมมองไปที่รอบๆห้องของเธอ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง และไม่รู้ว่าทำไม ความเงียบแบบนี้ทำให้ผมอยากกลับมาที่นี่อีกครั้ง คงเป็นเพราะว่าผมแอบมีใจให้กับเธอแล้วล่ะครับ หลังจากวันนั้นมา ผมกลับมาที่บ้านของคุณนายอีกครั้ง ในช่วงหัวค่ำเมื่อผมได้ยินคุณนายนั้นโทรมาบอกว่า อยากคุยด้วยและมีปัญหาแอร์ชั้นล่าง ที่เสียงดังผิดปกติ ผมจึงรีบขับรถมาทันทีเลยครับ ทั้งที่ฟ้านั้นเริ่มครึ้มและเมฆหนาทึบลอยต่ำลง เหมือนเตรียมปล่อยฝนลงมา พอผมขับรถเข้าไปถึงหน้าบ้านของคุณนายนั่นเองแหละครับ ฝนก็ตกลงมาพอดี เม็ดฝนกระทบหลังคาดัง เปาะแปะเปาะแปะ ไปทั่วเลยครับ เสียงนั้นดังกลบทุกอย่าง เหลือเพียงแสงไฟในบ้านที่ดูอบอุ่น ท่ามกลางความมืด คุณนายวาลิสาออกมาต้อนรับด้วยร่มในมือ ผมรีบวิ่งเข้าไปหาเธอ เธอยืนกางร่มให้กับผม ใช้บังตัวเองจากสายฝน รีบเข้ามาค่ะ เดี๋ยวไม่สบาย ฝนตกหนักแล้ว ครับผม น้ำฝนบางส่วนเปียกเสื้อผมจนแนบกับตัว ผมพยายามเช็ดแขนตัวเองแล้วหัวเราะเบาๆ ตกหนักจริงๆนะครับ คืนนี้สงสัยกลับช้าแน่ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าซ่อมแอร์เสร็จแล้ว ฝนยังไม่หยุด อยู่ดื่มกาแฟรอฝนกับฉันก่อนก็ได้นะคะ ผมมองหน้าตาเธอแล้วพยักหน้าเบาๆ ความรู้สึกบางอย่างอุ่นวาบในใจ ทั้งที่อากาศข้างนอกนั้นเย็นเฉียบ ผมลงมือเปิดฝาแอร์ตรวจเช็คระบบอย่างระมัดระวัง เสียงฝนข้างนอกยังคงตกไม่หยุด คุณนายวาลิสานั่งเงียบๆ มองดูผมอยู่บนโซฟา แสงไฟสีส้มอ่อนจากโคมบนเพดานสะท้อน แววตาเธออย่างนุ่มนวลครับ คุณเอกมาทำงานถึงตอนกลางคืนแบบนี้ บ่อยไหมคะ บางครั้งครับ ถ้ามีลูกค้าโทรมา ผมก็ไปหมดแหละครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นบ้านที่ผมอยากกลับมาอีกครั้ง จริงเหรอคะ จริงสิครับ มีน้อยมากที่ลูกค้าจะใช้ผมให้ไปทำงานตอนกลางคืน เพราะคงคิดว่าผมอาจจะไม่สะดวก อืม งั้นก็อย่าหาว่าฉันรบกวนเลยนะคะ แอร์ที่บ้านมันเสียจริงๆนะคะ แล้วฉันเองก็จำเป็นต้องใช้แอร์ด้วย ผมเข้าใจครับ และจากนั้นผมก็ซ่อมแอร์ไปเรื่อยๆ และผมก็พูดเล่นกับเธอ ติดตลกไปด้วย แต่สายตาเราทั้งสองคนกลับสบตากันอยู่ครู่หนึ่งครับ เสียงฝนยังคงดังขึ้นแรง แต่ในหัวผมกลับได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเองเต้น หลังจากซ่อมแอร์เสร็จแล้ว ผมลองเปิดเครื่องดู แอร์กลับมาเงียบสนิท และลมเย็นพัดออกมาอีกครั้ง เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากนะคะคุณเอก ฝนตกหนักขนาดนี้ อยู่ดื่มกาแฟก่อนเถอะนะคะ คิดซะว่าอยู่เป็นเพื่อนฉันก็แล้วกันนะคะคุณเอก เออ จะดีเหรอครับ นี่มันก็ดึกมากแล้ว ดีสิคะ อยู่เป็นเพื่อนฉัน เดี๋ยวฉันจะมีเรื่อง พูดคุยกับคุณด้วยนะคะ อ๋อ งั้นก็ได้ครับ ผมพูดลังเลเล็กน้อย แต่ฝนข้างนอกยังตกเทกระหน่ำไม่หยุดเลยครับ จึงจำใจนั่งลงตรงข้ามเธอในห้องนั่งเล่น กลิ่นกาแฟหอมอ่อนๆ กับเสียงฝนที่กระทบหลังคา กลายเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอย่างแปลกๆ ในห้องนั่งเล่นของคุณนายครับ คุณนายมองออกไปข้างนอกก่อนจะพูดเสียงแผ่วกับผม บ้านหลังนี้เงียบเกินไปจริงๆ บางทีฉันก็กลัวเสียงฝน เพราะมันทำให้คิดถึงวันที่ เออ เขาจากไปนะคะ ผมฟังแล้วก็ใจหวิว เธอยกแก้วกาแฟขึ้นแนบปาก น้ำตาเม็ดเล็กไหลลงมาตามแก้มเธอครับ ผมเผลอยื่นมือไปแตะหลังมือของเธอเบาๆ คุณนาย ไม่ต้องกลัวนะครับ ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว แล้วคุณนายก็เงยหน้ามามองผม น้ำตาคลอเบ้าแต่ยิ้มออกมาเล็กน้อย แสงไฟในบ้านสะท้อน หยดน้ำฝนที่กระจกหน้าต่าง และในคืนนั้นเองล่ะครับ ผมรู้สึกว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ ไม่เงียบอีกต่อไปแล้ว เพราะมีใจของเราสองคน ที่เริ่มพูดคุยกัน โดยไม่ต้องใช้คำพูดอะไรมากมายแล้วครับ ต่อจากนั้นมา ผมกับคุณนาย ก็ได้ดื่มด่ำกาแฟไปด้วยกันอย่างมี ความรู้สึกเข้าใจ ความรู้สึกที่สงสาร เห็นใจกันมาโดยตลอด และที่สำคัญ ผมมีความสุขมากในระหว่างที่เข้ามา พูดคุยกับคุณนายในเรื่องต่างๆ รู้สึกว่ามันทำให้ผมประทับใจกับตัวเองมากๆ ที่ทำให้คุณนายนั้น คลายเหงาลงบ้างครับ สวัสดีครับผม